แผนยูจิอาจพังแล้วก็ได้และยูจิเนี่ยอาจจะช่วยเหลือเมกุมิไม่ได้อีกแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อสงสัยนะครับเราก็เลยมาทำการวิเคราะห์กันนะครับผมแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆด้วยว่าคิดเห็นยังไงนะครับผมเกี่ยวกับแผนที่มันอาจจะพังไปแล้วก็ได้นะครับผมในการช่วยเหลือเมกุมิซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีแฟนคลับของช่องแล้วก็แฟนคลับเรื่อง JujutsuKaisen หรือมหาเวทผนึกมารกันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงแผนยูจิที่เขามีไว้ช่วยเหลือเมกุมินะครับมันก็เกี่ยวข้องกับทางด้านฮิกุรุมะด้วยแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามหนึ่งแชร์กันด้วยนะครับผมขอสักสามร้อยไลค์เด้อพี่น้องสำหรับในคลิปนี้ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ใครสนใจเรื่องเสื้อก็ติดต่อที่เพจได้เหมือนเดิมนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับผมจากใน spoil ที่เราเคยทำไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็น่าจะได้เห็นจากช่องทางอื่นๆมานะครับมันก็จะเป็นในช่วงที่หน้าที่สิบห้ามั้งที่ยูจิเนี่ยรู้สึกว่าจะคิดแผนนะครับผมสำหรับการช่วยเหลือเมกุมินะครับผมหรือหลายคนเนี่ยเรียกว่าฟูชิงุโระนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกี่ยวกับเทคนิคคำสาปของฮิกุรุมะนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยก็ขอให้ฮิกุรุมะเนี่ยช่วยอธิบายนะครับว่าเทคนิคคำสาปของฮิกุรุมะนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมซึ่งฮิกุรุมะเองเนี่ยเขาก็ได้อธิบายออกมานะครับถึงแม้ว่ายูจิเองเนี่ยจะบอกฮิกุรุมะว่าไม่ต้องกลัวนะครับในการอธิบายนี้เนี่ยมันจะเป็นความลับอย่างแน่นอนแต่ฮิกุรุมะณตอนนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้สนใจแล้วเขาก็อธิบายมาว่าคนที่ถูกดาบเพชฌฆาตฟันนะครับผมจะตายโดยที่ไม่มีข้อยกเว้นแต่เป้าหมายนะครับจะเป็นของบุคคลที่ถูกประกาศหรือว่าถูกตัดสินเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวของ Justman หรือว่าชิกิงามิของฮิกุรุมะเนี่ยสามารถที่จะระบุวิญญาณหลายดวงภายในภาชนะเดียวกันได้นะครับผมได้รับการพิสูจน์แล้วจากตัวของยูจินั่นเองนะครับผมถ้าสุคุนะเป็นคนถูกตัดสินนะครับผมถ้าณตรงนี้เนี่ยคือตัวของฮิกุรุมะเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเราจะรักษานะครับผมจิตวิญญาณของเมกุมิฟูชิงุโระไว้ได้โดยที่ไม่ถูกทำลายนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เป็นแผนการที่ยูจิคุยกับฮิกุรุมะแล้วก็คนอื่นๆนะครับซึ่งมากิเห็นสมควรด้วยแต่นี้เนี่ยมันถูกเปิดเผยมาในตอนล่าสุดใช่ไหมแต่แผนที่ยูจิคิดขึ้นมาได้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูในตอนที่สองร้อยยี่สิบนะครับที่ยูจิบอกว่าเขามีแผนช่วยตัวของฟูชิงุโระแล้วนะครับผมในทางกลับกันเนี่ยทางด้านตัวของยูตะเองเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันใช่ไหมแต่ยังไม่ได้เปิดเผยอันนี้เปิดเผยของยูจิมาก่อนผมก็เลยมองว่าณตรงนี้เนี่ยยูจิเนี่ยแผนของเขาอาจจะพังไปแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าในตอนที่เขาพูดคุยกันเนี่ยจริงอยู่ว่ามันอาจจะช่วยได้ถ้าตัวของซุคุนะอยู่ในร่างฟูชิงุโระเหมือนเดิมนะครับผมแต่ณเวลานี้เนี่ยซุคุนะไม่ได้อยู่ในร่างฟูชิงุโระแล้วนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าไม่แน่ใจว่าดวงวิญญาณของฟูชิงุโระเนี่ยพังไปแล้วหรือยังนะครับผมซึ่งตรงนี้คือมันยังเป็นอะไรที่ก้ำกึ่งว่าเมกุมิยังคงอยู่หรือเปล่าและแผนของยูจิเนี่ยมันยังคงจะใช้ได้อีกไหมนะครับในเมื่อตัวของสุคุนะ กับร่างที่แท้จริงนะครับแถมตัวของเมกุมิเองเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมที่สุคุนะเนี่ยเอาผลจากการที่ได้รับการโจมตีจากโกโจเนี่ยไปโดนตัวของเมกุมินะครับผมหรือว่าไปโดนวิญญาณของเมกุมินั่นเองซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าวิญญาณของเมกุมิเนี่ยมันจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับหลังจากที่ได้รับการโจมตีของโกโจนะครับผมแต่ตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะทำยังไงถึงจะช่วยเหลือเมกุมิใช่ไหมและแผนของยูจิเนี่ยคือจริงๆเนี่ยมันกะมาใช้กับสุคุนะที่อยู่ในร่างของเมกุมินะครับแต่ณเวลานี้เนี่ยพอมันไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยคือเราจะอนุมานได้เลยหรือเปล่าว่าแผนของยูจิเนี่ยอาจจะพังนะครับผมแต่ถ้าพูดแบบนั้นเนี่ยทำไมถึงยังยึดแผนเดิมคือในการใช้ดาบเพชฌฆาตอยู่นะครับผมซึ่งตรงนี้หลายคนก็น่าจะสงสัยกันใช่ไหมต้องบอกก่อนว่าดาบเพชฌฆาตเนี่ยคือมันโดนทีเดียวแล้วตายถึงแม้ว่าถ้าจะช่วยเหลือเมกุมิไม่ได้เนี่ยแต่ถ้ามันสามารถกำจัดสุคุนะได้นะครับผมตรงเนี้ยก็มีโอกาสที่จะดำรงแผนต่อนะครับโดยที่อาจจะไม่ได้คำนึงถึงวิญญาณเมกุมิแล้วนะครับแค่ว่าเอาสุคุนะให้มันจบๆไปก่อนอะไรประมาณนี้มันก็เลยยังคงใช้ดาบเพชฌฆาตอยู่นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นวิธีการเดียวนะครับผมที่จะเอาชนะสุคุนะได้ณเวลานี้นะครับเพราะว่าดาบเพชฌฆาตเนี่ยคือใครโดนเนี่ยคือจอดแน่นอนนะครับไม่ต้องแจวต่อแล้วนะครับผมสำหรับดาบนี้นะก็เลยน่าจะยังคงยึดแผนการนี้ต่อนะครับส่วนการช่วยเหลือเมกุมิจะพังหรือไม่พังเนี่ยคือต้องมารอลุ้นเลยนะครับว่าถ้าจัดการสุคุนะได้แล้วนะครับวิญญาณเมกุมิไม่โผล่ออกมาเนี่ยคือพังแน่นอนนะครับหรือว่าร่างเมกุมิไม่มีแล้วเนี่ยก็อาจจะพังอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ในความคิดผมอันนี้คิดเล่นๆนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมคือถ้ามันสามารถจำกัดนะครับหรือว่าแบบว่าตั้งเป้าหมายเป็นดวงวิญญาณได้จริงๆใช่ไหมถ้าวิญญาณเมกุมิยังอยู่นะครับแล้วก็น่าจะยังอยู่ในตัวของสุคุนะเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมที่ตัวของฮิกุรุมะหรือว่าจัสแมนเนี่ยจะจัดการตัวของสุคุนะไปแล้วนะครับและเมกุมิเนี่ยจะได้ร่างของสุคุนะมาเลยนะครับผมแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นในกรณีที่ร่างเมกุมิเนี่ยมันไม่เหลือแล้วนะครับคือไม่เหลือร่างที่จะให้ดวงวิญญาณเนี่ยมาประทับแล้วก็น่าจะเหลือแค่ร่างตัวของสุคุนะนั่นแหละที่ยังคงมีอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเป็นแบบนี้ได้เนี่ยคือเมกุมิเจ๋งเลยนะครับผมที่มีร่างกายที่เรียกได้ว่าเหนือกว่าคนปกติทั่วไปนะครับถึงสองเท่าใช่ไหมก็มีแขนสี่แขนมีปากสองปากเลยนะครับเรียกได้ว่าได้เปรียบกว่าผู้ใช้คุณไสยคนอื่นอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้น้อยนะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแค่นะตอนนี้คือต้องหวังว่าทางด้านตัวของยูจิหรือว่าแผนของยูตะที่มีเหมือนกันเนี่ยน่าจะพอช่วย support ตัวของเมกุมิได้นะครับผมแต่โดยส่วนตัวคิดว่าการที่จะช่วยเหลือเมกุมิได้เนี่ยไม่น่าจะได้มาจากแผนที่ตัวยูจิคิดขึ้นมาโดยมีฮิกุรุมะเป็นเงื่อนไขนะครับส่วนวิธีช่วยเนี่ยคือผมนึกออกมาแล้วแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าถ้าเป็นวิธีนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสสูงเลยนะครับที่จะ ดึงตัวของเมกุมิกลับมานะครับผมนั่นก็คือการทำวิธีเดียวกันกับเคนจาคุนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้หลายคนอาจจะงงใช่ไหมต้องบอกก่อนว่าเคนจาคุเนี่ยเขาเคยเป็นผู้ใช้คุณไสยเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนนะครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่มาตลอดพันปีเนี่ยเขาก็คอยทำพันธสัญญานะครับผมกับผู้ใช้คุณไสยที่แข็งแกร่งนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งก็ได้แค่เอามาเพิ่มจำนวนในการเล่นเกมคัดออกนะครับผมคือการทำพันธสัญญาเนี่ยคือเขาก็จะทำพันธสัญญากับคนคนนั้นแล้วก็หลังจากที่คนคนนั้นเสียชีวิตเนี่ยก็จะทำให้กลายเป็นวัตถุต้องสาปใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยก็เอามาให้คนในยุคปัจจุบันกินนะครับหลังจากนั้นก็จะมาจุติใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นประมาณนี้สำหรับการที่ตัวของเคนจาคุทำพันธสัญญากับคนรุ่นก่อนนะครับผมถ้าเอาวิธีนี้นะครับผมมาทำกับเมกุมิเนี่ยก็อาจเป็นไปได้นะครับแล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงสมุดนะครับผมที่ทางด้านตัวของยูกิซึคุโมะเนี่ยได้ทิ้งไว้ให้นะครับเกี่ยวกับการบันทึกการวิจัยวิญญาณนั่นเองนะครับผมมันอาจจะมีในแง่หลายแง่ก็ได้นะครับคือการทั้งสร้างวิญญาณใหม่หรืออาจจะสลับวิญญาณอย่างที่เราได้เห็นว่ายูจิเนี่ยอาจจะมีการสลับวิญญาณกับตัวของคุซาคาเบะในการฝึกซ้อมในตอนที่ สองร้อยยี่สิบสอง ใช่ไหมซึ่งตรงนี้มันอาจจะมีหลายการวิจัยนะครับเหมือนเคนจาคุเขาสามารถที่จะสร้างคนนะครับผมให้กลายเป็นวัตถุต้องสาปได้ใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะมาจุติใหม่ได้ในยุคปัจจุบันนะครับผมแน่นอนว่าในกรณีของสุคุนะเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแบ่งแยกวิญญาณของสุคุนะให้ออกมาเป็นวัตถุต้องสาปที่เป็นนิ้วนะครับผมถึง ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งการแบ่งวิญญาณเนี่ยมันก็อาจจะเป็นหนึ่งการวิจัยของเขาก็ได้เผลอๆไอ้สมุดที่ยูกิเนี่ยมีการศึกษาหรือว่ามีการเก็บเอาไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นบันทึกเก่าของทางด้านตัวของเคนจาคุก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยคือมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับเพราะว่าคนที่บันทึกเกี่ยวกับการวิจัยวิญญาณเนี่ยคือมันก็จะมีทางด้านเคนจาคุใช่ไหมที่แบบว่ารู้แจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยว่าควรจะทำยังไงนะครับผมให้วิญญาณของบุคคลนี้กลายเป็นวัตถุต้องสาปนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็นวิธีนี้ก็ได้ที่จะช่วยเหลือทางด้านเมกุมินะครับและคนที่จะสามารถใช้ได้ที่ผมมองๆแล้วนะอาจจะไม่ใช่ยูจิอย่างที่เราคิดกันนะครับผมที่เรามองว่ายูจิอาจจะมีวิชาคุณไสยใหม่เกี่ยวกับการสลับวิญญาณหรือเปล่านะครับผมผมเลยมองว่าคนที่มีโอกาสนะครับผมที่จะใช้การสลับวิญญาณหรืออาจจะเป็นการแบ่งแยกวิญญาณต้องเป็นคนที่มี ไอ คิว ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยผมเลยมองว่าเป็นยูตะนะครับแต่ถามว่าทฤษฎีของผมเนี่ยคือมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมในการช่วยเหลือเมกุมิมันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะต่ำมากกว่าความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยจุดอ่อนของทฤษฎีนี้คือจะทำยังไงนะครับผมให้วิญญาณเมกุมิเนี่ยกลายเป็นวัตถุต้องสาปได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เคนจาคุมันทำได้เพราะบุคคลนั้นเนี่ยไม่ได้ตายแล้วก็ทำพันธสัญญากันนะครับผมมันเลยทำได้ถูกไหมซึ่งณตรงเนี้ยคือเราก็ต้องรอดูกันว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะทำยังไงนะครับและสองเลยคือการที่จะให้จุติใหม่นะครับจำเป็นจะต้องมีร่างหรือภาชนะนั่นเองนะครับผมซึ่งพระเอกหรือว่า ฝั่งของพระเอกของพวกเราเนี่ยความยุติธรรมสูงอยู่แล้วนะครับผมการจะยอมสละหนึ่งคนนะครับผมเพื่อที่จะเอาเมกุมิกลับมาเนี่ยคือมันก็เรียกได้ว่าขัดจริยธรรมไปหน่อยหรือเปล่านะครับผมคือยอมให้อีกหนึ่งคนตายแล้วก็เพื่อที่จะเอาอีกหนึ่งคนมาใช่ไหมคือคล้ายๆกับวิชาสัมภเวสีคืนชีพเลยนะครับมันก็เลยดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าฝั่งพระเอกจะทำแบบนี้เนาะมันก็เลยถือว่าเป็นจุดอ่อนของทฤษฎีนี้นะครับแต่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาละกันนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเป้าหมายหลักในคลิปนี้เนี่ยคือเราจะมาบอกว่าไอ้แผนการที่ยูจิคิดไว้ว่าจะเอาดาบเพชฌฆาตเพื่อที่จะมากำจัดดวงวิญญาณของสุคุนะเนี่ยน่าจะพังนะครับผมโดยความคิดส่วนตัวแต่เพื่อนๆมีแนวโน้มความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์หรือว่าบอกกันมาได้เลยนะครับเป็นจุดๆกันมาได้เลยเราก็จะได้สามารถอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆได้ด้วยนะครับผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยเก่งนะครับผมในการคิดหรือว่าในการวิเคราะห์นะครับผมพูดคุยเล่นกันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกระทืบปุ่มไลค์กันมารัวๆด้วยนะครับแล้วก็ขอคนละหนึ่งติดตามหนึ่งแชร์ให้กับผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปเว้ยก็น่าจะช่วยเหลือเมกุมิได้นะก็อยากจะให้มันช่วยให้ได้นะครับผม